มาแล้วคำแถลงต้นสังกัดคิมซูยอนเคลียร์สัมพันธ์คิมแซรนที่คนสงสัย ก่อนหน้านี้โกมิดาลิตต้นสังกัดของคิมซูยอนได้ออกแถลงการณ์ว่าจะเปิดเผยหลักฐานอย่างชัดเจน เพื่อตอบเรื่องข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงในสัปดาห์หน้า แต่เพราะกระแสข่าวของพระเอกหนุ่ม กับดาราสาวผู้ล่วงลับ คิมแซรนยังถูกขุดและแฉข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ลับๆนั่นทำให้ล่าสุดต้นสังกัดของคิมซูยอนได้ออกมายอมรับแล้วว่าคิมซูยอนคบกับคิมแซรนหลังจากที่บรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่แล้ว พร้อมกางไทม์ไลน์คิมซูยอนกับคิมแซรนเริ่มคบกันช่วงฤดูร้อนปี 2019 จนถึงฤดูใบไม้ร่วงปี 2020 เท่านั้น ข่าวลือที่ว่าเขาคบกับเธอตั้งแต่คิมแซรนอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะไม่เป็นความจริง และจดหมายที่คิมซูยอนเขียนช่วงอยู่ในกรม เป็นข้อความที่เขาส่งให้คนรู้จัก ถ้าดูจากข้อความจอมอจะเห็นว่าเกี่ยวกับการปรับตัวกับชีวิตในกรม หลังจากมีข่าวแพร่สะพัดออกไปทำให้คิมซูยอนเกิดความเครียดอย่างรุนแรงเมื่อคืนนี้ วันที่ 13 มีนาคม มีคนถือกล้องเฝ้ารออยู่ที่หน้าอาคารต้นสังกัดเป็นเวลานาน รวมถึงเดินวนเวียนอยู่บริเวณนั้นในช่วงกลางวันของวันที่ 13 มีนาคม สร้างแรงกดดันทางจิตใจอย่างมาก